Hello and welcome to English with Teacher Amporn. สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษกับคุณครูอัมพรนะคะสำหรับวันนี้ให้นักเรียนเตรียมสมุดให้เรียบร้อยเลยค่ะ Today we will talk about greeting. Greeting ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาทบทวนในเรื่องของการทักทายเป็นภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับการทักทายที่นิยมใช้นักเรียนจะคุ้นชินกันแล้ว วันนี้คุณครูก็จะมาทบทวนให้อีกรอบนึงนะคะคำแรกเลยคือคำว่า hi hi หมายถึงสวัสดีนะคะ ใช้ทักทายกับคนที่เราสนิทกัน เราจะใช้คำว่า hi คำที่สองค่ะ hello hello สวัสดี เช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะทักทายกับบุคคลที่ถึงแม้จะเป็นระดับเดียวกัน หรือระดับที่สูงกว่าก็ได้ แต่จะสุภาพมากกว่าคำว่า hi นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ การทักทายอย่างเป็นทางการ นักเรียนดูนาฬิกานะคะ ด้านข้างๆดูนะคะ ตีห้านะคะ หรือ 5 นาฬิกาตรง เห็นไหมคะ เราก็จะทักทายกันก็คือเป็นช่วงเวลาในตอนเช้านั่นเองค่ะ เราก็จะทักทายว่า good morning good morning ดูนาฬิกานะคะ ตอนบ่ายก็จะประมาณ 2 นาฬิกากว่านะคะ 2 นาฬิกา 50 นาทีนั่นเอง เราก็จะทักทายกันเป็นภาษาอังกฤษว่า good afternoon good afternoon นะคะ สวัสดีตอนบ่ายค่ะ ต่อมาค่ะ ดูนาฬิกานะคะ อาจจะเป็นเวลา 6 นาฬิกาตรงนะคะ จะเป็น 6 โมงเย็นนั่นเองค่ะ ตั้งแต่ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปเราก็จะทักทายกันในตอนเย็นว่า good evening good evening ต่อกันเลยนะคะ พอเราก่อนที่เราจะเข้านอนนะคะ เราก็จะมีการทักทายเป็นภาษาอังกฤษว่า good night good night ราตรีสวัสดิ์นั่นเองค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรารู้การทักทายที่เป็นช่วงเวลาแล้วนะคะ อีกหนึ่งประโยคที่เราควรที่จะรู้ไว้นะคะ คือ how do you do how do you do นะคะ เป็นการทักทายที่เจอกันครั้งแรกนั่นเองค่ะ พอมีคนกล่าว how do you do เราก็กล่าวตอบกลับคืนเขาไปว่า how do you do นะคะ ก็เหมือนสวัสดีค่ะ สบายดีไหมนั่นเองค่ะ รวบรวมในประโยคเดียวเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ เจอกันครั้งแรกที่ยังไม่รู้จักกัน เราจะใช้ประโยคว่า how do you do ต่อมาค่ะ เราจะคุ้นชินหลังจากที่เรามีการทักทายแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะถามสารทุกข์สุขดิบกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้ ปกตินักเรียนจะคุ้นกับคำว่า how are you how are you สบายดีไหมใช่ไหมคะ แต่พอขึ้นมัธยมมาแล้วนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนเรียนรู้ หลายประโยคมากขึ้นแล้วเอามาปรับใช้นะคะ หวังว่าเวลาเราเปิดเรียนเราจะไม่ใช้ประโยค how are you กันแล้ว เราสามารถใช้ประโยคได้หลากหลายประโยคนะคะ แต่ในทำนองเดียวกันคือมีความหมายเหมือนกันคือสบายดีไหมเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนของนักเรียนกันนะ How are you ถ้ามีคนถาม how are you นักเรียนจะมักตอบว่า I'm fine I'm fine ถูกต้องไหมคะ ทีนี้นักเรียนลองเพิ่มประโยคตอบไปใหม่นะคะ เป็น I'm very well I'm good I'm great ลองดูนะคะ ค่ะ มาต่อกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ พอปกตินักเรียนจะคุ้นชินการถามว่า how are you ทีนี้เรามาดูประโยคเปลี่ยนบ้างนะคะ ประโยคแรกค่ะ how are you how are you doing how are you doing how are you today how are you today how's it going how's it going how have you been how have you been what's going on what's going on นะคะ ประโยคเหล่านี้ใช้แทนประโยคคำว่า how are you ได้ ความหมายเดียวกันสบายดีไหมเป็นยังไงบ้าง นักเรียนลองเปลี่ยนประโยคคำถามบ้างนะคะ ต่อมาค่ะ ถ้าเมื่อไหร่เราพูดประโยคคำถามที่คุณครูแนะนำไปแล้วนะคะ เรามาดูประโยคคำตอบจากเดิมเราตอบ I'm fine I'm fine อย่างเดียว เราลองมาดูประโยคอื่นๆบ้างนะคะ I'm very well I'm fine It's going well so so not bad I'm good เห็นไหมคะ ก็ในทำนองเดียวกันคือฉันสบายดีนั่นเองค่ะ ต่อมากรณีที่เราไม่สบายนะคะ เราอยากจะบอกไปเลย เพราะบางทีเวลาที่เราอยู่ในห้องเรียนนักเรียนจะตอบ I'm fine I'm fine ฉันไม่สบายยังไงฉันก็จะตอบ I'm fine แต่ทีนี้ลองมาตอบกรณีเราไม่สบายกันจริงๆนะคะ ประโยคแรกค่ะ I'm not fine เติม not ลงไปเห็นไหมคะ I'm not well I'm sick I have a cold I have a fever โอเคไหมคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูสิ่งที่จำเป็นนะคะ หลังจากที่เราเจอกันครั้งแรกๆ พอเปิดเรียนมาเนี่ยนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำในวิชาภาษาอังกฤษคือการแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูมีตัวอย่างและมีงานให้นักเรียนค่ะ ดูนะคะ ประโยคแรก May I introduce myself My name is สมพรวันสว่าง โอเคไหมคะ เป็นการแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการและสุภาพนั่นเอง ประโยคต่อมาค่ะ Let me introduce myself I am อัมพรพลอยแสง โอเคไหมคะ นี่คือตัวอย่างการแนะนำ ทีนี้เรามาดูประโยคเต็มๆนะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูสำนวนในการแนะนำตัวเองนะคะ สถานการณ์การพูดแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการนะคะ ซึ่งนักเรียนก็จะได้พูดนั่นเองค่ะ ดูตัวอย่างค่ะ Good morning. May I introduce myself? My name's Papa. Everybody call me Pa. I am studying in Matayom 1/1 at Watsriwareenoi School. Miss Ampon is my English teacher. I like English because it's really important for communication nowadays. โอเคไหมคะ ต่อมาค่ะ หลังจากที่เรากล่าวทักทาย กล่าวถามสารทุกข์สุขดิบ แล้วก็แนะนำตัวเองไปแล้ว ทีนี้มาดูการกล่าวลานะคะ นักเรียนจะคุ้นชินกับคำว่า goodbye ลาก่อน ถูกต้องไหมคะ หรือ bye bye นะคะ หลังจากนี้นักเรียนมาเรียนรู้แล้วนักเรียนก็ต้องพูดได้หลากหลายคำมากขึ้น ค่ะ คำแรกค่ะ see you again พบกันใหม่นะคะ ใช้กับการลาอย่างเป็นทางการนะคะ See you later ก็เช่นเดียวกันนะคะ ฝั่งซ้ายมือของคุณครูนะ ต่อมา see you soon นะคะ จะใช้แบบไม่เป็นทางการกับเพื่อนสนิทนั่นเอง หรือ see you then แล้วก็ตามด้วยเวลาที่เรานัดหมายกันนะคะ หรือจะเป็น see you tomorrow, see you on Sunday, see you again next week, see you again next time โอเคไหมคะ ฉะนั้นคุณครูหวังว่านอกจากคำว่า goodbye หรือ bye bye นักเรียนก็สามารถใช้สำนวนอื่นในการกล่าวลาได้นะคะ ต่อมาเป็นการกล่าวคำขอบคุณนะคะ นักเรียนจะพูดอย่างเดียวคือ thank you ขอบคุณนะคะ เราเพิ่มเข้าไปก็ได้คือ thank you so much, thank you very much หรือ thanks อย่างเดียวนะคะ thanks จะใช้กับเพื่อนที่เราสนิทกันนะคะ แต่ thank you, thank you so much, thank you very much ก็จะเป็นทางการมากขึ้น คือพูดกับผู้ใหญ่ที่เราไม่ได้สนิทสนมอะไรกันนะคะ ต่อมามีการขอบคุณเราแล้ว ถ้ามีคนขอบคุณ thank you เราก็จะตอบรับเป็นภาษาอังกฤษคือ you're welcome, not at all, don't mention it, it's a pleasure, with my pleasure นะคะ ความหมายเดียวกันก็คือไม่เป็นไรค่ะ ด้วยความยินดีค่ะ อย่าลืมนะคะ มีคนกล่าวคำขอบคุณ thank you นักเรียนก็จะต้องกล่าวการตอบรับนะคะ อย่างสุภาพนะคะ ไปทดลองแล้วก็ไปฝึกพูดกัน ยังไม่หมดนะคะ ยังมาดูต่อ Don't worry about it, no problem, that's alright, that's okay นะคะ ค่ะ ทีนี้นักเรียนมาดู your homework นะคะ การบ้านของนักเรียนค่ะ สถานการณ์การพูดแนะนำตัวเองนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ใช้รูปแบบประโยคนะคะ หรือเนื้อหาที่คุณครูกำหนดให้นี้นะคะ มาปรับเป็นของนักเรียนเอง โดยคำที่คุณครูขีดเส้นใต้นะคะ ให้นักเรียนเปลี่ยนเป็นข้อมูลของตัวเอง เช่นครูขีดคำว่า Papa นะคะ เป็นชื่อ ฉะนั้นนักเรียนก็ใส่ชื่อและนามสกุลของตัวเองเป็นภาษาอังกฤษ Everybody can call me คือเป็นชื่อเล่นของนักเรียนนั่นเองค่ะ จะไม่มี my name my nickname แล้วนะ ต่อมา I am studying in มัธยม 1/1 นะคะ แล้วก็ชื่อโรงเรียน ต่อมาชื่อคุณครูสอนวิชาภาษาอังกฤษ เสร็จแล้วนักเรียนชอบเรียนวิชาอะไร เพราะอะไรนะคะ ให้เหตุผลด้วย โอเคไหมคะ พอนักเรียนได้เนื้อหาทั้งหมด นักเรียนต้องจดเนื้อหาที่เป็นของตัวเองนะคะ ลงสมุดแบบฝึกหัดให้เรียบร้อย เสร็จแล้วให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอ แนะนำตัวเองมาส่งที่คุณครูนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สำหรับวันนี้เราเรียนเรื่องการ greeting นะคะ การแนะนำตัวเองนะคะ การทักทาย การกล่าวลา การขอบคุณนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้นี้ไปฝึกฝนนะคะ ในช่วงที่ปิดโควิดนี้ แล้วก็หวังว่านักเรียนทุกคนจะส่งงานที่คุณครูมอบหมายให้นะคะ แล้วพบกันใหม่ See you next time. Goodbye.